ยังไงตอนนี้
ก็เสร็จแล้ว
ไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวสงบลงยังนะ แต่พวกเราก็ยังหลบอยู่ในนี้ประมาณ2-3อาทิตย์แล้วนะเนี่ย
ใช่
ฉันคิดถึงบ้านอ่ะ
ไงดีลุกขึ้นก่อนไหม
แล้วลองไงเพื่อนนายลองออกไปข้างนอกเลยระวังตัวด้วยนะ
โอเคได้เลย โอ้ วันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเลย เออ เลย โอ้มาของเรา
ไม่นะ เป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้โหทีวีของเรา เอ๊ะ ใครเปิดตรงไหนเนี่ย เปิดตรงไหน ใครมาเปลี่ยนทีวีของเรา โอ้บ้านไม่มีเหลือ นี่บูชันมาตรงไหนเนี่ยรถเราหายไปไหนหมด อ๋อคอกลับบ้านหมดแล้ว เป็นไรนะทุกคนมีใครตายไหม
อ้าวช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วย
ไม่รู้อ้าว อยู่ไหนเนี่ย
ช่วยพวกเราด้วยพวกเราอยู่ที่นี่
จะผลิตประตูเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว มา วันนี้ จะลองได้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ประตูอะไรไม่รู้เสร็จแล้วโอ้นี่ก็เป็นตำรวจละ ตูหรือว่า ต้องใส่ชุดนับเพลิงก่อนเสร็จแล้วแต่เสร็จแล้ว เข้าไปก่อนโอ้มีคนตาย มีคนตายหนึ่งคนโอ้ตอนนี้ยังไม่เป็นกระดูกเลย ทำไงดี เข้าไปเลย รถคุณรอดไหมครับ คุณรอดไหม
ที่นี่ร้อนมากเลยโอ้
ไปแล้วครับ
my god
ยังอยู่ได้ครับ
เออช่วยพวกเราด้วย
มีใครตายบ้างเนี่ยนี่ตายยัง
ยังครับ
อันนี้ล่ะ
ตายแล้วครับ แล้วก็เราต้องรีบออกจากที่นี่
โอ้โหไอ้นี่ตายแล้ว ไอ้นี่ตายยังเนี่ย เฮ้ยมันยังไม่ตายโดยคน
ไม่ตายครับ
มารถดับเพลิงแต่มันจะเหมือนรถถังหน่อยนะ ไปรถไปดับไฟกันเถอะ ไป
ทุกคนถอย
โอ้ย
ดับไฟ
โอ้โหยิงยากหน่อย
ดับเลย
ดับไฟยา โอเคพอเราดับไฟเสร็จแล้ว ทำไมดีเราเงิน
เราไปสำรวจในตึกกันเถอะ
โอเค ไม่ตายหมดแล้วเหรอ เหลือโครงกระดูกไม่เหลือตาก ไปเข้าไป โอ้ไม่ตายหมดแล้ว ใครบาดเจ็บบ้าง
ผมครับผมบาดเจ็บ
คนไหน
ผมครับคนสีฟ้า
โอเค เดี๋ยวขอโทษเรื่องโรงพยาบาลก่อน ฮัลโหลครับ
อะไรเหรอ
มีคนบาดเจ็บเขาไฟไหม้น่ะแล้วก็แผ่นดินไหว
เดี๋ยวฉันจะส่งตำรวจและ พยาบาลและคุณหมอไปนะ
โอเคเขาปิดแล้วค่ะ มีหมอมีหมอตื้อตื้อตื้อคนเครือครับอะไรขึ้น มาแล้วครับโอ้ยขอโทษด้วยคน
ไฟไหม้ครับ
เหรอไฟดับยัง
ดับแล้วครับแล้วคน
เอ้ยคุณมาถึงแล้ว เอาขึ้นไปกันเถอะ บาอาจจะบาดเจ็บทุกคนเลย ไป
ทุกคนบาดเจ็บเลยครับ
ไป โอเคนี่ไม่เป็นไรหรอก ไป โอเค เอาละ
วอวีวอวีวอวีวอ
เจมาแล้ว
ข้างนอกเป็นไงบ้างเพื่อน
คือว่ามีไฟไหม้แล้วก็ไฟก็ดับแล้วล่ะแล้วก็มีคนตายแล้วอ่ะ
น้ำมันนี้อร่อยมากเลย
โอ้โห
นั่นคืออะไรอ่ะ
เพราะเรามินดีดีกว่าว่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ
ไหน ที่นี่เลยมาพวกเรามินหนีกันที่นี่เถอะ
พวกเราบินหนีกันเถอะเอาละแล้วเครื่องบินมาแล้ว
ไป ขอไว้ที่เป็นเลยหรอก
ใช่ ชุบขึ้นเลยเพื่อน
ไป
รอฉันด้วย
ไป
ลุก
โอเคปิดประตูล็อกก่อน
ชุบ
บ๊ายบายนะ
ล็อกไว้อย่างหนาแน่น เราลงบินชมที่นี่ดูก่อน
โหไม่เหลือตาก
โอ้โห ไปกันเถอะเพื่อนซิ่งเลย
โหแล้วครับมาแล้วลูก โอเคมาตรง
วีวอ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 
โอเคแล้ว
เอาคนป่วยไปนอนแล้ว
ไม่มือแล้วไม่ไปละไม่มือแล้ว เฮ้ยได้อะไรน่ะ ฮึ อือ โอ้ยดูว่าที่นี่อาจ จะมีลง ที่นั่นคือที่ไหนกัน
โรงพยาบาล
โอ้เพื่อนเรามาเร็ว นั่งเรานี่นะ
โอเค
ไปดูก่อน เขาตั้งทันที่กัน มาไงน่ะ ดูไงดี ไอ้เอ้ย คนเมื่อกี้น่ะมา คนไหนน่ะ เป็นไงบ้างครับทุกคนที่ไฟไหม้
ตอนนี้พวกเขากำลังนอนพักอยู่ครับอีกสัก2-3 อาทิตย์ก็หายแล้ว
โอเคครับผมขอไปหาเพื่อนก่อนนะ
โอเคได้เลย เอาละเรา ฉันว่าเราต้องผ่าตัดและรักษาเขาแล้วล่ะ ใช่ใช่ใช่ฉันว่าฉันเลยก็พูดแบบนายเลย เดี๋ยวฉันช่วยโอเคได้เลยนะ ไปกันเถอะผ่าตัดเขาไม่ผมไม่อยากโดนผ่าตัด ผมด้วยมันน่ากลัว
โอเคพวกเราต้องอันนี้ละล่ะแต่จะรู้ละ
ฮะ
อร่อยมาก
ฉันรู้สึกมึนหัวนอนดีกว่า
ตัวเพื่อนดีกว่าโอ้โหเพื่อน เป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้ฉันกำลังนั่งเล่นเกมอยู่นะนายกำลังทำอะไรอยู่อะ
ฉันมาที่พื้นที่นึงว่าแผ่นดินไหวอ่ะ
โอเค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 
โอเคปิดแล้วนะ เดืออะไรเนี่ย
เสียงอะไรวะเนี่ย
อยู่นี่เนี่ยขยับนะ ต้องเย็บแผลเท่านั้น
ผมเจ็บว่ะ
โอเคตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วครับตื่นแล้ว อยู่นิ่งๆปะ กลับบ้านเถอะเพื่อน
โอเคไปกันเถอะ
ไปกัน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครตะโกนไหม
ยิงดู ไม่รู้ใครมันได้ตะโกนอะไร หมูนี่ก็มือแล้วเนี่ยนะ
ยูสโก
โอเคว่าเรามีมันเนื้อเลยแล้วอยู่ที่นี่กันดีกว่า
ที่นี่ไม่มีใครอยู่แต่ว่าฉันชอบ
จบแล้วครับผมตอนนี้ มาหน่อย
อะไรอะเพื่อน
จบคลิปแล้วนะ
จบแล้ว
นี่ก็จบคลิปแล้วครับทุกคน
เดี๋ยว ไหนลองเดินไปตรงนั้นสิตรงขนมปังอะ
ทำไม
ปึ๊บ
เดี๋ยวแล้ว
ขับเครื่องบินยิงเลย
เดี๋ยวก่อนจบต้องจบช่วยเขาบอกอะไรก่อน บอกอะไรก่อนนะ EP หน้าจะทำอะไรที่อะไร
EP หน้าจะทำเพลงก้าวทุกคนจำได้ไหมที่คลิปนิวเคลียร์ระเบิดแล้วเราพยายามหลายครั้งมากเพื่อไม่ให้ตัวเราตายทุกคน เราจะทำแบบนั้นอีกนะ
บ๊ายบายเย้ แล้ว พี่หน้าเอลเพลงเก้าจบ EP ต่อไปจะให้เกมอะไรต่อ
ทุกคนอยากให้เรามีเกมอะไรต่อคุณก็คอมเมนต์กันมาเลยนะ
บ๊ายบาย
เย้กด subscribe ด้วย
ที่ขอดูรูปก่อนว่ามันท่าที่เหมือนเดิมไหม ถ้ายิงตรงเคารพธงชาติ เบื่อไงทำ ตอนนี้มี
วิ่งหนีเลยเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง ฮักกี้ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ
เออ
จบแล้วนะ เอ๊ะ บ๊ายบาย